Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สา โอเคค่ะ ทุกคนคะคิดว่าคลิปนี้จะต้องเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ไฟมาอยู่กับพี่สาอีกรอบนึงนะคะ มาอยู่กับพี่สาเพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะพี่สา
ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดสวนนะคะ หลังจากที่ปิดไปเกือบเดือนค่ะ
<laughs> โอเค ทุกคนคะทุกคนที่สอบถามมาว่าพี่สาเมื่อไหร่จะขาย เมื่อไหร่จะเปิดบอนสีขายสักทีวันนี้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกเลย มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจบอนสีตอนนี้
ค่ะ
พี่จ๋าบอกเลยค่ะว่าวันนี้ที่พี่จ๋าเปิดขายมีบอนแบบไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นปกติที่เราจะต้องขายบอนบ้านๆก่อนอย่างบอนบ้านๆของเราก็จะมีนางไหม
ค่ะ นางใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นางไหมแล้วก็จะมีพวกจอมทัพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกอะไรนะฮองเฮา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกตัวเล็กๆที่แบบยังไม่กัดสีค่ะ
ค่ะ ราคาอยู่ยังไงคะพี่สาเท่ากันไหมหรือว่าแล้วแต่ชนิดคะ
แล้วแต่ขนาดค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 350
ค่ะ
ค่ะ
350 ขึ้นไป
350 จ้ะ 200 ก็มี
อ๋อ
สำหรับบอนบ้านนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกอีเหนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จะเป็นพวกอีเหนา แต่ว่าแล้วก็จะมีสีบุรีรัมย์
ว้าว
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู
แบบ สีบุรีรัมย์เท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะอยู่ที่700นะคะ
โอ้ราคาดีมาก
ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
ใครมาเร็วนะคะ
<laughs> ใครมาเร็วก็จะได้
คลิปนี้ออนปุ๊บแล้วใครมาเร็วนอกจากที่จะมาที่นี่แล้วยังสามารถทักแชทพี่สาได้คือใครเห็นคลิปนี้ก่อนคนแรกแล้วก็โทรหาหรือว่ามาก่อนอ่ะได้แน่นอนสีบุรีรัมย์700เนี่ย
ค่ะ
นะคะ
น่าจะมีต้นเดียว เพราะว่ามีลูกค้าแอบมาเอาไปก่อนด้วยใช่
อุ้ยจริงเหรอ เอาไปแล้ว <laughs> โอเค
แอบเอาไปตั้งแต่ยังไม่เปิดสวน
ค่ะ
ค่ะ
มี5แถวนะคะก็จะเป็นลักษณะที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกนะคะมีพวกนางหมงนางไหมอีเหนานะคะจอมทัพก็จะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
5แถวกวนอิมกวนอู
อูฮองเฮาจ้ะ
ฮองเฮา
แล้วก็จะมีนางเสือดาว ก็คือถือว่าเป็นโชคดีของลูกค้านะคะ ตัวนี้
โอ้เสือดาวเท่าไหร่คะพี่สา
จ้ะก็ เสือดาวตัวนี้จะขายอยู่ที่500ค่ะ
เสือดาว500นะคะ
ค่ะต้นเบบีอยู่ค่ะ ก็จะมีจำนวนจำกัด
ใช่
นี่ก็
มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยตอนนี้เนาะ
มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เพราะว่าทยอยปล่อยให้ลูกค้าได้จับจองกันนิดหน่อย
ใช่ไม่งั้นจะเป็นการหยุดยาวอีกถ้าเราเอามาซะทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่จะหยุดยาว ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะลืม
ด้านนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น ไก่สุดสงวนไก่ราชาค่ะตัวนี้
มีไก่ราชากระถางเท่าไหร่คะ
จ้ะรอกัดสี ก็350เหมือนกันค่ะ
โอ้ยราชาวันที่350
จ้ะแล้วจะเป็นเงาะถอดรูป
อุ้ยน่ารักฝ้ายอยากได้เท่าไหร่คะแบบนี้
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น200ค่ะ
อุ้ยสวยมากเวลาโตเขาจะเป็นคล้ายอะไรคะพี่ษา
200 ค่ะกำลังกัดสี เวลาโตก็จะเหมือนพวกแดงวัว แดงวัวตัวนี้ค่ะแต่ว่าจะสวยกว่า
อันนี้คือแดงวัวนะคะ
ค่ะวัวแดงวัวหรือว่าวัวแดง
ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้แต่อันนี้คือเงาะถอดรูปอ๋อเขาจะสวยกว่า
<laughs> บางคน ค่ะ จะเป็นเงาะถอดรูป สีชมพูเขาจะกัด
ขึ้นมาสูง
สีจะสดชื่น
200 บาทอุ้ย F เลยค่ะไฟมาก่อน
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไฟซื้อก่อนอุ้ยสวยมากค่ะ
ก่อนได้ก่อนค่ะ
ค่ะ นอกจาก5แถวด้านหน้าที่เป็นบอนบ้านๆบอนทั่วไปแล้วนะคะยังมีอะไรอีกคะพี่สาขา
ก็จะมีบอนลูกไม้เมล็ดนะคะ ค่ะ
ของที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะคือตัวนี้ที่เพิ่งออกมาที่เราผสมได้เองค่ะแต่ยังไม่กัดสีเต็มที่นะคะตัวนี้ก็ต้องเป็นสายลุ้น ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าบอนสายลุ้นไม้เมล็ดของสวนสังวรบอนสีอะค่ะ ไปดูกันว่าเรามีจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีในการเปิดสวนครั้งแรกนี้ค่ะไปดูกันค่ะ เดินไปทางนี้
จะมีพวกสีบุรีรัมย์ต้น เบบีนะคะพวกนี้ ค่ะ
อ๋อแบบนี้ตู้นี้คือขายทั้งตู้ใช่ไหมคะพี่สา
จ้ะ ขายค่ะตัวนี้จะเป็นตู้ที่ขายตัวนี้ก็จะอยู่
ไซส์นั้นเท่าไหร่คะ
ที่300ค่ะต้นเบบี
สีบุรีรัมย์300
ค่ะ
หาที่ไหนได้คะไม่มีค่ะมีที่สังวรบอนสีนะคะ
<laughs> แล้วก็จะเป็นพวกมะขวานมะขวานนี้จะตกที่ต้นละ 1,000 นะคะ
มัคควา 1,000 ค่ะ
ค่ะเบบีหมดแล้วหมดเลยนะคะจะมีอยู่แค่นี้
มีไม่กี่กระถางเองนะคะเนี่ยใครดีใครได้
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้ใช้ เวลาขยายนาน
เหมือนนานกว่าจะได้ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าฝั่งทางนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกจอมทัพพวกมิ่ง
อันไหนคือจอมทัพอันไหนคือมิ่งคะพี่สาคะ
ตัวนี้ค่ะจะเป็นจอมทัพ
สวยจังเลย
ค่ะแล้วจะเป็นพวกมิ่งมหามงคลค่ะแต่ว่ายังไม่กัดสี
จอมทัพเท่าไหร่คะแล้วก็มิ่งเท่าไหร่คะพี่สา
จะ ก็จะอยู่ที่250ค่ะตัวนี้
โอ้ย F สิคะแบบนี้
เป็นไซส์เบบีนะคะ
โอ้ยสวยเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็นบอนใบไผ่นะคะ
น่ารัก
บอนน่ารักน่ารักค่ะ
บอนใบไผ่คือเวลากัดสีจะเป็นชมพูชมพูอย่างนั้นเหรอคะพี่สา
ก็จะมีสีแดงกับ ออกสีม่วงๆค่ะตัวนี้เดี๋ยวต้องรอกัดสีมา
อ๋อสวยมากไฟก็ได้บอนใบไผ่จากร้านพี่สานี่แหละไปแล้ว
จ้ะ ค่ะตัวนี้ จ้ะ ก็จะอยู่ที่350ค่ะ
สวยมากเลย 350 บาท
ค่ะ
ทุกคนค่ะมีไม่เยอะนะคะบอกไว้เลย
<laughs> มีไม่เยอะนะคะ
มีไม่เยอะนะคะทุกคนคือตู้นี้ตู้กลางนี้ปล่อยใช่ไหมคะ
ปล่อยค่ะ
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นลูกไม้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตู้ลูกไม้กันค่ะ
ค่ะ หันมาไว้ด้านข้าง
อ๋ออ๋ออันนี้ที่อยู่หน้าบ้านตรงนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> ที่ว่า ใช่เพราะว่าลูกค้ามาแล้วเขาอยากได้ไงแล้วเรายังปล่อยไม่ได้
อ๋อเราก็เลยมาไว้ตรงนี้
จ้ะ ใช่เฉพาะด้านข้างเนี่ยเราก็ยังไม่ปล่อย
ค่ะพี่ษาสำหรับตู้นี้คือตู้อะไรคะที่เราปล่อยขายครั้งนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น ไก่สุดสงวนค่ะ
ค่ะเป็นไก่สุดสงวนนะคะพวกนี้ไซส์นี้
ตัวนี้ ค่ะ กัดสีแล้วเพราะว่ามารอบนั้นยังไม่กัดสีก็ยังไม่กล้าปล่อยให้ลูกค้าเดี๋ยวมันจะ
ใช่
สับสนกันค่ะระหว่างไก่สุดสงวนไก่ราชา
ค่ะ
หรือว่า ผีเสื้อสมุทร
คล้ายๆกันใช่ไหมคะพี่สา
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เริ่มกัดสีแล้วเราก็ปล่อยได้
สำหรับไก่ไซส์นี้พี่สาขายเท่าไหร่คะ
ก็จะอยู่ที่350เหมือนกันนะคะ
โอ้ราคาดีมาก
ใช่
ราคาดีมากเลย350นะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะ
ก็ ค่ะ จ้ะใครมาก่อนได้ก่อน
มีอะไรอีกคะ ใช่ทุกคนคะมีอย่างละนิดละหน่อยนะคะไม่ได้มีแบบว่าจำนวนทีละร้อยร้อยอย่างนี้นะ
<laughs> จ้ะ ค่ะ
ใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อนนะคะ
จ้ะ
มีอะไรอีกคะพี่สาที่เราปล่อยล็อตนี้
แล้วก็จะเป็นพวกลูกไม้ตรงนี้ค่ะลูกไม้ใบกลมๆ
ลูกไม้
อันนี้นะคะ ลูกไม้
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกไม้สีเหลืองทางด้านนู
นู่นลูกไม้เหลืองโอ้
้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยเพราะตอนนั้นมาเรายังก็ปล่อยยังไม่ได้ค่ะ จากต้นยังเล็กอยู่
พวกลูกไม้นี่เท่าไหร่คะพี่สา
ลูกไม้ก็จะอยู่ที่350 400 500ค่ะ
โอเค ลูกไม้ตู้นี้อยู่350 400 500นะคะ
จ้ะ
เพราะว่าเขาเห็นสีแล้วเนาะเขากัดสีแล้ว
ใช่ กัดสีแล้วค่ะ
โอเค อันนั้นคืออะไรคะแดงๆตรงนั้น
ตัวนั้นก็จะเป็นบับเบิ้
บับเบิ้ล
ลจีน
บับเบิ้ลจีนนะคะ
ซื้อมาไว้ดู ลูกค้าถามก็ยังไม่ปล่อยเอามาไว้ดูก่อน
ก็มี
ว่าทรงเขาจะเป็นยังไงถ้าเราเลี้ยงเองกับจากที่เขามาใบทรงใบมันจะเปลี่ยนไหม
โอเค
ใช่
ค่ะ
พอมาจากเขาใบจะไม่ค่อยสวย
ใช่ใช่ใช่
จ้ะใบจะดูหยิกๆ
โอเคค่ะมีอะไรอีกคะพี่สาขา ที่เราจะ ปล่อยใน เซตนี้เดือนนี้และก็วันนี้เลย
เดือนนี้ก็จะเป็น
ในตู้นี้ใช่ไหมคะตู้นี้คือตู้ที่เป็นลูกไม้ไหมคะ
ลูกไม้เมล็ดจากที่สวนเราผสมได้เองนะคะเพิ่ง
อ๋อ
สดๆร้อนๆของชุดแรก ที่เราผสมได้ของปีนี้ค่ะ
ลูกไม้ของสังวรบอนสีเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในตู้นี้ราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่จ๋า
ในตู้นี้จะขายแบบเหมาเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกต้น150
ทุกต้น150
ใช่ค่ะ
ใครโชคดีไปก็ไปลุ้นอันกันเอาในอนาคตใช่ไหมคะพี่จ๋า
ใช่ค่ะสายลุ้นนะคะเราก็ยังบอกสีไม่ได้ว่าจะเป็นสีแบบไหนค่ะ
ค่ะ โอเค
ให้ทุกคนไปลุ้นเอาแต่รับรองนะคะว่าสวย
สวยแน่นอน
สวยแน่นอน
ทุกคนเพราะว่าใครจำไม่ได้นะคะฝ้ายจะทิ้งลิงก์อันเก่าของพี่ษาด้วยว่าคือช่องฝ้ายอ่ะในช่องบอนสีอ่ะโตมาได้ก็เพราะพี่ษาเพราะบอนพี่ษาสวยมากบอนสีสวยมากลูกไม้พี่ษาคือสวยสุดๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งพวกวิดีโอเก่าๆแล้วก็ภาพเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยแล้วก็จะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าโอ้โหบอนสีของพี่ษาสวยแล้วก็ใหญ่แค่ไหนนะคะอันนี้สำหรับไม้เมล็ดของพี่ษาเนาะ
ไม้เมล็ด
แล้ว
แล้วก็จะเป็น
ตู้นี้เป็นตู้ที่สวยมาก
ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ถามหามานานนะคะเพราะว่าจะเป็นตู้ที่พี่แบ่งออกมาจากตู้ใหญ่เพื่อให้ลูกค้าได้จับจองกัน ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าใครมาก่อนก็ถือว่าโชคดีนะคะ
ก็ได้ก่อน
ตู้นี้ก็จะอยู่ที่ตั้งแต่150เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น ลูกไม้เมล็ดค่ะ
ไม้เมล็ดของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเริ่มจนถึงอยู่ที่
150
1,500 2,000
พอเขากัดสีแล้วคือเขาสวยมากค่ะพี่สา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สีสันละลานตาไปเลยนะ
ใช่แล้วแบบเนี้ยค่ะพี่สาบอกว่ามันก็จะมีไม้เมล็ดที่มีชื่อแล้วแต่เราก็จำไม่ได้
ใช่ จำไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยในความจำไม่ดี
จำไม่ได้ก็มีนะ เห็นไหม
ใช่เพราะว่าชื่อมันแบบหน้าตามันจะคล้ายกันมาก
มันจะมีตัวสีชมพูนั่นไงคือแบบที่สวยๆ
ๆใช่
คือน่ารักมากน้องเขาแบบ
ใช่ค่ะ
คือน้องเขาหวานมากคือในตู้เนี้ยสวยมากจริงๆเหมือนขนมหวาน
หวาน ใช่
สวยมากค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู แม่ๆเขาก่อนในตู้ว่าในเซตตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นแล้วอะ โตโตบิ๊กบึ้มอะเป็นยังไงอะมาดูอีกตู้ค่ะ นี่ สวยงามที่สุดทุกคน
ตัวนี้
ก็คือ
คือที่แยกออกมา
ที่มาจากตู้นี้นะคะที่เราเห็นกันเมื่อกี้
จ้ะ
เราเอามาจากตู้นี้พี่สายแยกออกมาจากตู้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือว่าเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้จับจองกัน
โอ้โห
จะให้
แล้วขอบอกเลยว่าบอนสีของพี่สาไปต่อได้ทุกคนถูกไหมคะ
ไปต่อได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่สะสมหรือคนที่เพิ่งจะหัดมาเล่นบอนสีเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นราคาที่มิตรภาพมาก
ราคามิตรภาพราคาย่อมเยา
ใช่
ค่ะคือให้เราไปต่อได้
ใช่แบบ คือไทยนิยมพี่สา400 บาทอย่างเงี้ย 500อย่างนี้
ใช่ ค่ะ 400 500 ค่ะแล้วแต่ขนาด
ค่ะราคา คือแบบไปต่อได้มากๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้วที่เราแพนไปแล้วนะคะ เรามาเจออีกตู้หนึ่งนะคะ ใบแบบนี้นั้น
<laughs> ไซส์แม่พันธุ์ของที่สวน
<laughs> นี่คือแม่พันธุ์ของที่สวนสังวรบอนสีนะคะ
เป็นไซส์ที่เราจะเอาไว้ผสมเมล็ด
ค่ะ
โดยเฉพาะ ค่ะเราก็จะมีไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะทำให้บอนสีที่เราออกมาก็คือว่าจะมีสีแดงสีชมพูเยอะค่ะ
ค่ะ
คือว่า
มีหลายลวดลายหลายลักษณะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใบกลมใบไทย
ดูเลย ครั้งที่แล้วที่มารู้สึกเขาไม่โตขนาดนี้
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมคะพี่ษา
ก็จะประมาณนี้
ฝ้ายรู้สึกว่าเขาแบบดูเต็มดูแบบโอ้ยสวยจังเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เกิดมาเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย
ใช่สวยมากค่ะ
ก็เริ่มแตกใบใหม่มาเยอะ
อ่า
ใช่ จะทำให้บอนเต็มตู้อีก
นี่สำหรับ ใช่นี่สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสวนสังวรบอนสีนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะสวยแล้วก็จะเป็นตู้ทางนี้
มีที่อื่นอีกไหมคะ เดี๋ยวไปดูตู้ทางนู้นค่ะไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อ นอกจากลูกไม้แล้วที่นี่ก็มีบอนเก่าๆโบราณเยอะใช่ไหมคะพี่ษา
พี่ก็พอมีบ้างค่ะที่ว่าแบ่งเก็บเอาไว้
อ่า
จ้ะ เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาดูว่ามันมีอะไรบ้างเป็นยังไง
อืม พี่สาขาบอนสีนี่ใบใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ขนาดนี้เลยค่ะ แต่นี่คือยุบลงแล้วเพราะว่ามันให้ฝักแล้วมันจะทำให้บอนยุบลง
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าอย่างเมื่อก่อนก็เกือบถึงคาน
โอ้โห
คือสูงมาก
โอ้โห
ค่ะ
อย่างที่พี่สาบอกว่าถ้าบอนไซส์แม่พันธุ์บอนสีไซส์แม่พันธุ์ก็คือเขาจะออกแต่ดอกดอกดอกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ออกแต่ดอกออกแต่ดอกประมาณ2 ครั้ง3ครั้ง
โอ้โห โอ้โห
4ครั้งแล้วก็จะหยุด
แล้วก็พักก่อน
ไปสักพักหนึ่งแล้วก็พักก่อน
อ่าแล้วก็ค่อยมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่อยมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะที่เหลือจะเป็นแตกหัวแตกเขี้ยว ค่ะจะขยายทางหน่อ
ต้นที่แบบว่าทุกคนจะจำได้เลยคือต้นนี้หรือเปล่าคะพี่สา
ใช่เป็นภาพหน้าปก
เป็นภาพจำสำหรับสังวรบอนสีนะคะก็คือภาพนี้ คือเป็นบอนสีที่โอ้โหอะทุกคนนี่คือมือดิฉัน
<chuckles>
<laughs> มือดิฉันกับใบบอนสีของพี่สานั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหใหญ่มากพี่สาเลี้ยงประมาณกี่เดือนกี่ปีคะ
ก็ตั้งแต่ปีใหม่
ก็
จนถึงปัจจุบัน
โอ้โหเขาโตไวโตได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ ตัวได้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปขอเทคนิคในการเลี้ยงสำหรับเวลาถ้าเราซื้อบอนสีในขนาดไซส์เล็กๆมินิมินิอย่างเงี้ยค่ะว่าพี่สา
ค่ะ
แนะนำยังไงว่าเราจะไปเลี้ยงยังไงอยู่สภาพแบบไหนแล้วก็บำรุงเขายังไงบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับ หน้าหนาวที่จะมาถึงนี่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีทุนสักหน่อยนึงเราก็ทำตู้เอาไว้ก็ได้นะคะตู้แบบที่สวนนี่นะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยอากาศจะร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อบอ้าวค่ะมันจะทำให้บอนสีเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะช่วงหน้าหนาวเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะว่าบอนจะไม่โต ค่ะบอนสีเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อน
ค่ะ
หรือว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่มีตู้นะคะตู้อบแบบที่สวนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะใช้แบบถังปูน ถังที่เราผสมปูนสีดำก็ได้
อ๋อค่ะ
ที่มันจะใหญ่ๆหน่อยค่ะใหญ่ๆแล้วก็เอาพลาสติกแบบนี้ไปคลุมเอาไว้ก็ได้
ค่ะค่ะ ด้านบน
ใช่เราก็จะได้
ตู้อบและ
ใช่เป็นตู้อบง่ายๆแต่ครั้งแรกที่พี่ไม่มีตู้พี่ทำแบบนั้นจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ก็คือว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่มีทุนอะไรมากมายคือทำแบบนั้นจริงๆ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ใส่ได้ตั้งหลายกระถางเนาะพี่สาเนาะ
ใส่ได้เยอะใส่เป็น 10เพราะว่าเราเป็นแค่กระถาง4 นิ้ว
เนาะ เล็กๆเองอ๋อ
ใช่เล็กๆเองก็มันก็จะตกถังหนึ่งก็ประมาณ200 300 ถังปูน
อ๋อ
ก็เอาถุงพลาสติกคลุม
อ๋อ
นี้ก็ได้ หรือว่ากะละมังซักผ้าบ้านเราก็ได้ ค่ะเอา
ขอแบบว่าที่มันสามารถปิดแล้วก็กันความชื้นเอ้ย
กัน
กันเขาระเหยออกอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ให้ร้อนๆให้ร้อนๆหน่อยช่วงหน้าหนาว
ให้ร้อนๆ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มหน่อยไหมคะ
ค่ะก็
โอ
ให้แดดบ้างร่มบ้างค่ะ
อ่าโอเค
เพราะว่าถึงยังไงก็ต้องการแดดนิดนึง
ค่ะโอเค
ค่ะ
วันนี้นะคะนอกจากที่จะได้มาเปิดสวนครั้งแรกนะคะในรอบ1เดือนของพี่ษานะคะก็ยังได้เทคนิคดีๆนะคะในการที่จะรับบอนสีไปเนาะแล้วก็ดูแลบอนสีในช่วงที่หน้าหนาวด้วยใช่ไหมคะพี่ษา
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะมีบอนสีอยู่ที่บ้านแล้วหรือเปล่าหรือว่าอยากจะลองมาแบบมาช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะเป็นบอนสีต้นแรกของคุณนะคะก็มาได้ที่ไหนบ้างคะมาติดต่อพี่ษาได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่ Facebook ของพี่นะคะคือรักกันเมื่อยังหายใจนะคะแล้วก็อีกเฟซหนึ่งนะคะเป็นของแฟน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังวรนักรบ
ค่ะ
พิมพ์ได้เลย
ค่ะแล้วถ้าใครที่อยู่ละแวกใกล้ๆสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะมาหาพี่สาที่สวนได้ไหมคะ
มาหาก็ได้ค่ะหรือว่า
มาช้อปปิ้งซื้อของที่เนี่ยตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดู Google Map search ว่าอะไรคะ
สวนสังวรบอนสีค่ะก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งทั้ง Facebook พี่สานะคะแล้วก็ Facebook พี่หมูนะคะ <laughs> แล้วก็ ปักหมุดนะ
ค่ะ
Google Map เลยนะคะทุกคนดิ่งมาได้เลยนะคะวันนี้วันแรกแล้วก็ไม่ได้มีเยอะนะคะใช่ไหมคะพี่สา
ใช่ค่ะ
มีจำนวนจำกัดนะคะทุกคนเห็นว่ามีตู้เยอะแต่ไม่ได้ขายหมดนะคะ
จำนวนจำกัด <laughs>
ขายเฉพาะบางตู้ที่เราแบบ
แนะนำ
แบ่ งได้อะไรอย่างนี้นะคะนอกนั้นก็คือแม่พันธุ์ของเขาแหละนะเพราะว่าถ้าขายหมดเนี่ยก็จะแบบว่าอีกนานเลยกว่าจะได้มาเจอกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งได้เท่าที่แบ่งได้เนาะโอเคเอาเป็นว่าไฟชี้เป้าแล้วนะวันนี้วันแรกเลยนะคะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะรีบมาเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สามากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีกนาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ